สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับจากที่เฮาเฮ็ดเหยื่อหมักของปลาจีนครับ สูตรเซียนออดครับ สูตรบ่ซ้ำจำบ่ได้ครับพี่น้องครับต่อกันครับเพิ่นที่ว่าจังไดมื้อนี้
เตรียมเหยื่อไปตกวันอาทิตย์นี้ครับ มา อันนี้ปังมักนะครับ ได้ทีละ
ได้จักมื้อแล้วครับนี่
อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์นึง
นี่ครับ นี่ก็ เยี่ยมโลก คอยดู
เอาพี่น้องครับ พี่น้องครับต่อกันครับต่อกันโอ้ย
รวดเดียว
คลิปที่แล้วพอดีมือไปโดนครับมือไปโดนแล้วมันเฮ็ดให้ กล้องหลุดครับพี่น้องเวลามันบ่เดิน คลิปไม่ได้หลุดไปอันหลังจากที่ อันแรกมันแล้วเราไปละพี่น้องอันนี้เส้นออดเพิ่นมาตี หม้อสองนะครับตีหม้อสองก็สิคือเก่านะครับเพราะว่าแตกต่างกันแต่ว่าเป็นเฮ็ดเทียที่สอง เอาแยมโลมาคลุก
ครับ
กับเหยื่อหมักครับ
อันนี้น่ะเป็นเกินอย่างแยมโลไข่มั้ง
แยมโลไข่
ไข่ขนมเค้ก
ครับ
เนี่ยไข่ขนมเค้ก
เดี๋ยวเพิ่นตี
แต่บักแยมโลอย่างก็แยมโลที่ออกมันออกสมๆผมบ่ใส่เด้
อ๋ออยู่เซเว่นน่ะนะ
อยู่ร้านอุปกรณ์ทุกปากครับอยู่มันมีหลาย
แล้วมันมีแบบส้มส้มดิ
อย่าง ออกมันๆไหม
อ๋ออันนั้นผมก็ว่าคุ้นคือกันครับ
พอมัน ผมอยากได้เป็นแบบเนื้อแบบนี้เพื่อไม่ให้
ครับ
เหยื่อมันนุ่มขึ้น
ขออนุญาตเบิ่งตัวอย่างด้วยครับพี่น้องครับนี่ประมาณนี้ เส้นออดเพิ่นว่าประมาณนี้เด้อครับพี่น้องนี่แยบ
ได้ขนมไข่ยิ่งดีครับ
ได้ขนมไข่ยิ่งดีว่าซั่น นี่พอดีเพิ่นหาบ่ได้ซื้อรอบนี้ คันหาได้ก็สิอีกแบบนึง
หากะทิ
อันนี้น้ำกะทินี่ขาดบ่ได้เนาะ
แม่นครับ
ถ้าผู้ใดหาว่า ขนมไข่ได้ก็จัดขนมไข่ได้พี่น้อง
จับไปแล้วครับหัวเชื้อเขาอะไรไปเนี่ย
ยังเอาหัวเชื้อนิดนึงก่อนครับ
โอ้เมื่อกี้มันหลุดดิ
นิดนึงนิดนึง ครับเมื่อกี้มันหลุดหัวมันทันได้หอดหัวเชื้อ
เอา
เอามาเลี้ยงก่อนครับ อ่ะ
มะลิครับ
ไล่หัวเชื้อกันไหมพี่น้อง
มะลิ อันนี้วานิลาน้ำดำครับหรือน้ำใส
ครับ
ใบเตยครีม กะทิ บัตเตอร์ หรือ นมเนยครีมต้องใส่ว่า <laughs> นมเนยครีมนมเนยครีมหรือบัตเตอร์ อันนี้กล้วยครับ
นมเนยครีม นมเนยครีม
แต่ ส่วนมากก็เอิ้นบัตเตอร์
บัตเตอร์
มันเอิ้นง่ายเลย
อ๋อครับครับ
เอามะลิครับนำกันเลย
ตามนี้ จัดไปน้องพี่น้องผู้ใดจำได้ก็เบิ่งเอาเด้อ
มะลิกับ บ่หมดขวดครับประมาณนี้แหละ ใส่ประมาณนี้แหละกาวครับ
มะลิมันกินแห้งเนาะ
กินแห้งครับ
ใส่ลายบ่ได้ เอา พี่น้องโอ้ยว่างหัน คลิปหลุดไปเด้อว่างหันพี่น้องครับมือไปถือ
นี่ใส่แล้ว
ปุ่มสต็อปมัน
อันนี้ก็ ลดลันลงมาอันนี้ก็ใส่บ่หมดขวดดอก
อันนี้กินอย่างนี้
วานิลาครับ
วานิลาอ๋อ เป็นสูตรผสมด้วยพี่น้องครับ
สูตรหัวเสือแต่ละคนบ่คือกันนะครับ บัดอันนี้ใบเตยครีม
ใบเตยครีม
มืออันนี้เขาใส่หอยบ่หมดบ่พอเครื่องซ้ำ
โอ้มันว่าบกเพราะว่ามันเหนียว
เหนียวครับ
มันเหนียว
ใส่จังหน่อย
ตืมครับพี่น้องอันแรก
มันพออย่างเตียเหยื่อสองถังต้องใส่นะ
อ่ะแบ่งกันไป
ใส่ลงไป
หมดแท้วันนี้เนาะครับ
แท้ อันนี้กะทิ
โอเค
ครึ่งขวด มันบ่ balance กันครับ
<laughs> จัดไปครับ เป็นสูตรกาได้พี่น้องสูตรกาอยู่ช่วงนี้เดี๋ยวเฮาที่จัดสูตรเต็มอีกเทื่อนึงครับพี่น้องเป็นความเคยชินของเส้นออดเพิ่น ก็สิกาไปก่อนช่วงนี้ เพิ่นว่าเขาว่าซั่นสูตรกานี่แหละเขาดี เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพี่น้องครับ ใส่ไปทีละอัน แสดงว่า ปริมาณนี่ก็คือแต่ละขวดใส่หมดเลย ถ้าคลุกเทีเดียวคือใส่หมดแม่นบ่ครับ ยกเว้น
ยกเว้น สามกลิ่นนี่ครับที่ใส่บ่ใส่หมดขวด
บ่ต้องใส่หมด มี อิหยังล่ะกินหนึ่งกินแรกเลย
มะลิ
มะลิ
วานิลากับกล้วย
ใส่นิดหน่อยกล้วยใส่นิดหน่อย
เพราะบอกตัวน้ำใสเนี่ยมันกินแห้งกว่าหมู่ ตัวที่มีเขาเอิ้นว่าที่มีครีมนี่มันจะออก นุ่มๆ
โอเคเลยพี่น้องครับ ตามสูตรเพิ่นนะครับ สูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ นี่คือเคล็ดลับของเพิ่นนะครับ บอกเลยเฮ็ดเท่านี้กับสูตรใส่ประมาณนี้เฮ็ดเท่าไปก็ใส่อีกประมาณนึง ครับแต่บอกเพิ่นบอกเลยว่าเขาดีนะครับเขาดี เพราะว่าเพิ่นเบิ่งตาม เหยื่อเนาะเหยื่อส่ำใดส่ำใดเพิ่นกาได้อยู่ สำหรับผู้เคยเฮ็ดได้ครับพี่น้องครับเพิ่นสิกาออกผู้บ่เคยเฮ็ดมือใหม่ก็อาจสิ เดี๋ยวสิ เฮ็ดสูตรไว้ให้ครับพี่น้องแต่บ่แม่นรอบนี้เด้อเป็นรอบต่อไปเด้อครับรอบนี้มาเบิ่งผลงานกันก่อน ว่าผลงานสิออกมาแบบใดครับเข้าหรือบ่เข้าครับ ฮะ
เบียด10ขั้นพุ่นน่ะ
10คัน หลายไปบ่ครับ
บ่เหยื่อทางนี้ว่าเหรียญได้10ขั้น
เล่นได้10คัน
แต่มือกินดีๆเนี่ยเคยแล้วครับ4 คัน
เออ ก็ยังว่าอยู่คันมันเข้านี่มันสิพอบ่
ผู้หนึ่งเป็นคนตีผู้หนึ่งเป็นคนอัดปลาครับตอนไปเล่นนำกัน
มันก็สิบ่ ครับมันก็สิบ่ 20นาที ปั้นหนึ่งติความหมาย สมมุติมันเข้าเด้นี่ คัน10นาทีก็สิเร็วโพดเนาะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
10นาทีโตแม่นบ่
โอ้บางเที่ยนี่ก็
โอ้ 10นาที
บางเที่ยนี่มันจะกินต่อเนื่องนะเบ็ดสี่คันนี่คือ
ชั่วโมงหนึ่ง
มันจะกินพร้อมกันเลย
ครับ
มันจะกินหลังนั้นกินหลังกินขั้นนั้นกินขั้นนี้จังซี่ล่ะกินอยู่
อืมๆๆ
ผู้หนึ่งนี่คือถ้ายืนอัดปลาอย่างเดียวอีกผู้หนึ่งก็คือถ้า ปั้นเหยื่อตีอย่างเดียว
อ๋อ ครับ โอ้ซั้นมันก็ ชั่วโมงละ
แต่อันนี้สำหรับปลาที่บ่แน่นๆเด้
4 ถึง 5 โตพู้นเดะนั่น ครับ
อันที่ถ้าปลาบ่แบบปลาบ่หลายนี่ก็ว้าย นั่งถ่ายจนรับพุ่นล่ะครับ
แม่น พอมื้อหนึ่งเขาก็ ตกจักโมงอะ9โมงบ่8 โมง
บ่นี่ลงแต่เช้าอยู่ครับ
ลงแต่เช้าเนาะสมมุติตีให้8โมงไปเลิก4โมง ก็8 9 10 11 12ก็บวก4ก็8ชั่วโมงอะครับ8ชั่วโมง ชั่วโมงละ4โตได้บ่ ถึงบ่
อันนี้ครับ
ชั่วโมงหนึ่ง4โต
โอ้ถ้ามันกินดีมันก็หลายกว่านั้นแหละ
โอ้หลายกว่านั้นติ
แม่น
โอ้บ่ธรรมดาคันหลายกว่านั้น
ชั่วโมงละ 4ตัวมันน้อยเกินไปแต่ทำกินแม่น
มันน้อยติ เอ้า
เดี๋ยวก็รู้ครับว่าปลาแหน่นบ่บ่แน่นบ่
อืมๆ ชั่วโมงหนึ่งก็60นาทีพู้นเดะตัวหนึ่งผมให้10นาทีก็6ตัวเอ้าชั่วโมงหนึ่ง10นาที6ตัว โอ๊ยบ่ได้ดอก4ตัวแล้วกำลังพอดีแล้ว
อ๋อถ้าปลาแน่นๆก็ต้องกินดีกว่านั้นครับ
ติอ้าวครับ เซียนออดเพิ่นยืนยันเด้อพี่น้องว่า4ตัวเพิ่นว่าจั่งใดก็
สภาพอากาศต้องให้เด้
ได้
หามมีลมหามมีคลื่นเด้
อืมๆๆ
ถ้าลมแห้ง ถ้าลมแห้งแล้วก็คลื่นแห้งนี่ก็ โอ้ย
จบข่าวแม่นเนาะ บ่ต้องลุ้น
ต้องลุ้นครับ
อืม อ้าวพี่น้องครับผมก็บ่ได้สันทัดดอกแต่ว่าผม คิดตามสัดส่วนเนาะ
มันต้อง
ชั่วโมง
ให้แมทกัน ทุกอย่างเด้
เออเอา ขอให้มื้อนั้นอากาศดีครับพี่น้องครับจั่งสิได้รู้ว่าโอเคบ่โอเค
ตั้งสภาพ ขอให้อย่ามีลมอย่ามี ลมอย่ามีหยังนั่นแหละครับ
อืมๆ60นาทีผมให้15นาทีต่อโตเอ้ย10นาทีต่อโตก็6โตแล้วพี่น้องครับเซียนออดเพิ่นว่าโอ้หลายกว่านั้น
เดี๋ยวลุ้นกันครับ
เดี๋ยวไปลุ้นกันเด้อครับพี่น้องครับอ่ะ เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว อันนี้ก็มักไว้ เพิ่นว่าแฮ่งโดนแฮ่งดีแม่นบ่
แม่นครับ
แฮ่งโดนแฮ่งดีให้มันเป็นมันยุบๆจั่งใดก็เชื่อว่าใดก็บ่คันบ่ติดมือนี่ดีแม่นบ่ครับ
เพราะว่า แม่นครับ
คันปั้นบ่ติดมือเลยพี่น้องเด้อเอาปั้นเบิ่งดู นี่ๆเหยื่อที่ดีต้องบ่ติดมือเลยพี่น้อง
นี่ครับ
ครับ
นี่ ห้ามติดมือ นี่ครับ นี่
โอ้
แต่ว่าเวลามันหมักแล้วมันจะออกมันเลยครับ มันแตกเยิ้มเลย
มันแตก
ออกมันแบบมันเงาเลย
เดี๋ยวหน้างานจะไปเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องครับทางนี้ก็ ถือว่าเพิ่นตกมาโดนเนี่ยนี่เพิ่นเป็น ใช้คำว่านักตกปลาได้ครับเป็นนักตกปลา แต่ถามว่า เพิ่นสิเก๋าส่ำใดนี่ต้องไปเบิ่งหน้างานพี่น้องครับเพิ่นตกปลามาตลอดละอยู่ที่แต่ว่าเวลาก็สิว่างบ่ว่างแล้วแต่ช่วงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเฮาสิมีโอกาสมีแต้มกลับบ้านบ่ครับ ถ้าเหยื่อดีจังไดที่มาเว้าที่มาบอกต่อได้ครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดสนใจเดี๋ยวจังว่ากันอีกเทื่อนึงครับ นี่เป็นสูตร บ่ซ้ำจำสูตรบ่ได้ครับพี่น้องสโลแกนเพิ่นนะครับ เดี๋ยวส่วนสูตรนี่เพิ่นขอกักไว้ก่อนครับกักไว้ก่อนเดี๋ยวเจอกัน ในแมตช์แข่งครับพี่น้องครับอ่ะโอเคนะครับเนาะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่น้องครับเจอกันวันที่26ครับสวัสดีครับ